ไม่มีปัญหาไหนที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะท่านผู้ชมหากใจเราสู้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันพุธนะคะทุกคนวันที่ทุกคนรอคอยนะคะตำลาวสองทุ่มสามสิบนะคะท่านผู้ชมมาแบ่งปันมาฝากเหมือนเดิมค่ะแอดอยากจะให้มีโชคกันนะคะ วันที่สี่ที่ผ่านมานะคะ วันจันทร์นะคะ ใครโชคดีบ้างคะ แปดสอง สี่สองนะคะท่านผู้ชมใครโชคดีบ้างคะเกือบแตกสี่ตัวเกือบแตกสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะแตกบนล่างเลยนะคะสองแปดแปดสอง สี่สองสองสี่นะคะ แอดยินดีด้วยนะคะกับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะ ส่วนใครที่พลาดในวันที่สี่นะคะดูคลิปนี้ให้จบมีโชคแน่นอนนะคะท่านผู้ชม เนาะแอดก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะคะทั้งสามตัวเน้นสองตัวเน้นนะคะสามตัวรองสองตัวรองนะคะ แต่บอก ไม่เลยนะคะว่าใครงบน้อยนะคะจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะ ส่วนมากก็จะมาชุดเน้นกันนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอมีไม่เยอะนะคะ อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะอยากจะให้ เอฟ ซี ของ F อยากจะให้ เอฟ ซี นะคะของแอดนะคะมีโชคมีลาภกัน รอขนมไทยนะคะท่านผู้ชมแต่วันนี้นะคะไปเพื่อนบ้านกันนะคะท่านผู้ชมไปฝั่งโค้งนะคะวันนี้จานพิเศษเลยนะคะเสิร์ฟถึงที่เลยเพราะฉะนั้นนะคะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะแบ่งปันไปให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นได้รับชมรับฟังเหมือนกับเรานะคะ จะได้มีโชคกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะคะไม่ ไม่หนักเครื่องนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเจอสะแบงบ้านนาใช่ไหมคะอาจจะไม่รู้ว่าแนวทางของสะแบงบ้านนาไปในทิศทางไหนใช่ไหมคะก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นเอาไว้ ตรวจดูได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดแอดพูดเร็วพูดผิดแอดต้องขอโทษด้วยนะคะบางครั้งแอดอาจจะ พูดวันเดือนปีผิดก็มีนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็บางทีก็พิมพ์ผิดก็มีนะคะ เบลอไปหมดเลยนะคะทำหลายตัวนะคะเนาะก็เลยทำให้บางทีก็อาจจะพลาดไปนะคะก็ลองดูคลิปปัจจุบันด้วยนะคะว่าแอดลงไปเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะคะบางทีอาจจะพูดผิดนะคะก็อยากจะให้ เอฟ ซี อภัย ให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะปรับปรุงตัวเองนะคะเพราะบางครั้งแอดอาจจะพูด พูดเร็วนะคะบางคนอาจจะฟังไม่ทันอย่างนี้นะคะก็มีบางคนบอกว่าแอดพูดเร็วนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดจะมีตัวเน้นตัวรองให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะโควิดก็ยังไม่จบนะคะยุงลายก็เยอะนะคะท่านผู้ชมไข้เลือดออกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลพระในบ้านด้วยนะคะ ดูแลท่านนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันทุกพื้นที่ตอนนี้นะคะก็มีหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้น แอดขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะตำลาวนัวๆนะคะสาม สอง หก แปด เก้านะคะ ภายในห้าตัวนี้นะคะแอดจับวินให้ทั้งสี่ตัวสามตัวสองตัวเน้นสามตัวเน้นเรียบร้อยแล้วนะคะส่วน สี่ตัวนะคะใครจะไปวินได้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะก็สามารถสลับที่กันได้นะคะอย่าลืมว่าทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าอยู่ในห้าตัวนะคะสาม สอง หก แปด เก้านะคะ ยังไงแอดก็วินให้ยังไงไม่หลุดแน่นอนนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะส่วนตัวรองนะคะอย่าระวังส่วนตัวรองนะคะท่านผู้ชมระวังเบิ้ล ระวังหามนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมใครงบน้อยก็จัดตัวเน้นไปนะคะส่วนใครชอบทั้งตัวเน้นตัวรองก็จัดไปได้เลยทั้งสองชุดนะคะท่านผู้ชมไม่มีปัญหาเลยนะคะยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ ตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ เอฟ ซี นะคะ ของสแบงบ้านนามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้สมหวัง สมปรารถนาทุกประการในสิ่งที่หวังในสิ่งที่คิดนะคะ และที่สำคัญขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเลยนะคะแอดเชื่อว่าตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอในวันนี้นะคะ จะทำให้ เอฟ ซี นะคะของสแบงบ้านนานะคะมีโชคกัน ที่สำคัญนะคะอาจจะแตกสามตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะถ้า อ่าเพราะว่าวันที่สี่ที่ผ่านมาวันจันทร์นะคะแตกบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมแอดขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะเนาะเพราะว่าตัวเลขนะคะแตกบนล่างเลยสนั่นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ